อ่ะโอเคครับ วันนี้ Stand Upright ก็ เป็นเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะStand Upright นะ เกมดังมากๆไม่ค่อยดังหรือเปล่า หรือยังไง นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นอยู่นะเล่นไปเวล100กว่าเลยนะ ก็ถามว่าทำไมถึงเล่นก็เกมนี้ Stand หลากหลายดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ นิสัย Stand ด้วยว่าจะโหดหรือเปล่านะครับนะ โอเค วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไหนๆเกมก็เปิดแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำ Stand ที่ฟาร์มดีๆนะครับ เกมนี้ฟาร์มยากหน่อยนะ โหฟาร์มแค่นิดเดียวแหละ บางตัวผมก็ไม่ได้มีนะครับ วันนี้ผม มีแค่2ตัวนะ ส่วนตัวที่เหลือเดี๋ยวจะพูดปากเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า Stand ที่ฟาร์มดีๆเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเค ตัวแรก นี่นะครับ Purple Haze นะ อีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรวะ กดดูยังไง ไม่ใช่ตรงนี้ ดูไงวะ อ๋อ นี่ Purple Smoke นะครับ อันนี้ก็นิสัยเป็น Godly เลยนะของผมนิสัยเป็น Godly นะถามว่าตัวนี้ฟาร์มดียังไงโอเค เดี๋ยวเรา จะให้เดินไปดูตรงนู้นนะครับกด Shift Lock แล้ว ไม่ค่อยถนัดเลยนะ พอดีผมเล่นในคอมนะ โอเค skill ที่ดีๆของมันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ2 skill นะ2 skill ก็จะเป็น skill Z ปุ๊บที่จะปล่อยพิษออกมารอบๆตัวนะครับ นี่แบบนี้ นะ จะไม่โดน damage นะครับ ถ้านิสัยดีๆก็จะ เก่งมากๆนะครับนะ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ใกล้ๆนะโอเคต่อมาก็ skill F นะครับ ก็จะปาเป็นลูกกลมๆนะครับ ที่มันมีไวรัสอยู่ในนั้นนะครับ ปาปุ๊บ ปุ๊บมา มันก็จะแตกออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยหมอกสีม่วงที่เป็นพิษออกมานะครับ โอเค ก็ มีตัวดีๆนะครับ ก็เป็นตัวดีๆนะ ฟาร์มดีๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งที่ผมมีกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ต้องเดินมาครับเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มี storage stand นะครับ ก็เอาไว้เก็บ Stand นะก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาตรงสุดทางแล้วมาเจอกับดัมมี่นะครับ ก็ตรงมาเลย ตรงมาตรง DO นี่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะ นี่เราก็จะเจอแล้วนะครับ นี่ คนนี้นะครับไอสตัฟแมน โอเค เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค อุ๊ย แหลกมาก ทีนี้แหลกมาก โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งผมก็แนะนำเป็น นี่นะครับ Permirer Macho อ่านถูกหรือเปล่า อ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวด้านนอกดีกว่า ด้านในแหลกนะ โอเค นี่ เดี๋ยวให้ดูตรงไฟดีกว่านะ มันอยู่กลางคืนพอดี โอเค รูปร่างหน้าตานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเพลงด้วยนะ เป็น Stand ที่ปั่นนะ เอาไว้ปั่นแบบปั่นจัดๆเลยนะ อันนี้ก็นิสัย น่าจะไม่มี ใช่ ไม่มีนะครับ ก็ถามว่าทำไมตัวนี้ดีนะครับ อย่างแรก มันมีเพลงเปิดอย่างเท่เลยครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว โอเค skill ที่จะดีๆของมันเนี่ยก็มีอยู่1 skill นะครับ ก็จะเป็น skill ไหนวะ skill X skill X นะครับ นี่ มันก็จะปล่อยแบบนี้นะครับ ดู damage ที่มันทำนะครับ คือเยอะมากๆนะครับ เราต้องไปลองกับ นี่เดี๋ยวผมลองกับ dummy ตัวนี้ จะบอกไงดีว่ามันเป็นแบบ มันล็อกนะครับ มันล็อกให้เองนะ โอเค มันล็อกให้เอง ผมเลงไม่ได้นะโอเค ถ้างั้นผมจะไปยืนอยู่ตัวที่ใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ครับ เลือดเต็มๆเลย กดไป ดูครับ ทีเดียวตายครับ เลือดเท่าไหร่ มองไม่เห็นด้วย นะ เดี๋ยวผมไป ลองกับโจรูโน่ตรงนั้นดีกว่านะ จะได้รู้ โอ้มีคนตีอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปลองกับ บอส scary ดีกว่า บอสที่เป็นหน้าผี ตัวนี้ได้ไหม เลือด แองเจโล โอเค อยู่ภาค4 แองเจโลเลือด800นะครับ มา เดี๋ยวผมตีดู ปึ๊บ นี่คือไม่มีนิสัยนะ ถ้านิสัยก็จะดีกว่านี้ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ ประมาณเลือดเหลือประมาณ500นะครับ ก็ตีประมาณ300กว่าเลยนะ คือถ้าคนธรรมดานี่คือตายนะครับ ตายแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมรอคนให้ก็ได้ เดี๋ยวผมรอคนให้ คนไหนอ่ะ คนนี้แล้วกันนะครับ ใครก็คดีดวงก็ขอโทษด้วยนะครับนะ เป็นพิสูจน์นะครับ เขาเวลเท่าไหร่วะ เวล โอเวล2เหรอ เวล2เวล2อ่ะ เดี๋ยวลองดูปุ๊บ ไม่ตาย เลือดลดไปเยอะนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับทาโก้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเลือกก็ ใช้ Purple Haze ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมให้ไปดูอีกนะครับมันมีหลายตัวอีกนะครับ โอเคตัวดีๆที่ ผมรู้นะครับก็ จะเป็นอันนี้เก็บ ก็นี่นะครับ อย่างที่คนเมื่อกี้เอาออกมาเลยครับก็เป็น D4C นะอันนี้ผมจะเลื่อนไงวะ เลื่อนไม่ได้หรออ๋อเนี่ยได้ละ เลื่อนยากจัง โอเค ก็จะเป็น D4C นะครับ 1% แม่งหาโคตรยากเลย แล้วก็มีตัวที่หาง่ายกว่านั้นนะครับก็ Purple Haze ก็ 2.5 นะครับ Hierophant Green ครับ Hierophant Green ก็ดีนะครับ แล้วก็ครีมนะครับครีมถามว่ามันดีก็มันก็ดีอยู่นะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเป็นอมตะนะครับแล้วก็ไปตีคนอื่นนะครับไปสร้าง damage ได้นะครับแต่ว่าก็จะเบามากๆเพราะฉะนั้นก็อย่าใช้ดีกว่า ส่วนตัวอื่นก็ใช้ได้ครับแต่ว่าต้องดูนิสัยด้วยนะต้องดูนิสัย นะครับตัวที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้แหละ ตัวอื่นถ้ามีตัวอื่นยังไงก็บอกกันได้นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วน มาโช ตัวนี้ครับก็ 0.55% ก็ ถ้าได้ก็ดีใจด้วยนะครับนะ อีกตัวหนึ่งก็ อีก2ตัวจะเป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะก็คือด้านล่างเลยนะครับ3ตัวหลังเลยนะครับนะ นี่นะครับ4ตัวดิ4ตัวนี้ก็คือเก่งนะครับเอามาฟาร์มได้ดีเลยนะ ถ้านิสัยแบบดีๆจัดๆก็โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เก่งนะครับนะ ส่วนตัวอื่นก็ ไม่มีแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่แบบ มีข้อสงสัยไงก็ถามได้หรือว่าแบบเอ้ยพี่โอ้โหตัวนี้มันดีนะพี่โอ้โหพี่แม่งพูดมั่วอะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะครับนะ ผมถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันก็ต้องพูดผิดบางครั้งบ้างนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ปิดคลิปก่อน มีแสงนะ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้มาสั้นๆนะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับ Stand Up Live นะครับเกมเพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับคนเล่นอาจจะแค่หมื่นกว่า นะเพราะว่า คนอาจจะลืมไปแล้วมีเกมนี้อยู่บนโลกนะเพราะว่ามันก็นานนะครับกว่าจะเปิดตั้ง1ปีนะ โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นก็ดูได้ในช่องเลยนะครับผมโอเคครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม